มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญเทรดดอลลาร์ สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC จากจังหวัดนราธิวาสนะครับ ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่เขาส่งเหรียญเทรดดอลลาร์หนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับว่าหน้าตาของเหรียญดอลลาร์เนี่ยจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันนะครับ ซึ่งเหรียญเทรดดอลลาร์เนี่ยมีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ แล้วก็หาง่าย ราคาก็ดีด้วยนะครับ ราคาแพงด้วย รุ่นนี้เนี่ยรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ นี่คือหน้าตาของเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ ดำๆ แบบนี้ก็ปล่อยไว้สภาพอย่างนี้เลยนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เหรียญพวกเนื้อเงินแบบนี้ห้ามขัด ห้ามล้าง ห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับ นับภาษาอะไรเนี่ย ถ้าเราเอาทิชชู่ไปขัด เอาทิชชู่ไปเช็ด ทำให้ผิวมันเสีย ราคาก็อาจจะตกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ดำๆ แบบนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าเหลืองๆ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ นี่คือขอบเหรียญของรุ่นนี้นะครับ อย่างต่ำๆ นี้ต้องได้ 3,000 นะครับ ถ้าไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ อย่างต่ำๆ นี้ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกาศสินค้าก็ไม่ต้องเสีย เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะ เขาหลอกให้โอนค่าใบรับรอง เขาอาจจะตีราคาเหรียญนี้ราคาหลักหมื่นหลักแสน เพื่ออะไรครับ เพื่อหลอกเราว่าคุณเนี่ยมีใบรับรองจากสมาคมแล้วหรือยัง พอเราบอกว่าไม่มีเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยคุณต้องโอนค่าใบรับรองก่อนนะฮะ ประมาณอย่างต่ำๆเนี่ย500ถึง 1,500 บาท อันนี้แล้วแต่ความสามารถของเขานะฮะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยอย่าไปโลภมากนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300ถึง500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญedward นะครับ edward เนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับ ของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ 20 สตางค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตางค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร.7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5 เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของร.5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4 ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท 3 รอบของร.9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท วาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ 150 บาท อันนี้ก็วาระ 150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆ ที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ